Invesco NASDAQ หนึ่งร้อย ตัวนะครับ ก็เป็น กองทุน อี ที เอฟ นะ สาม คิว เจ นะครับ มาดูกันบ้างว่าเขาถืออะไรบ้างนะครับ ก็จะมีคอมนะครับ มีค้าปลีกนะครับ มีสุขภาพนะครับ ก็อย่างขนส่งนะครับ เป็นเป็นเรียกว่าอุตสาหอุตสาหกรรมพื้นฐานเลยนะครับ อันนี้คืออะไร แวบๆเห็นการพนันไม่ใช่นะ เป็นการอ่า อุปโภคบริโภคนั่นเองนะครับ การท่องเที่ยวนะครับ ไหนนะ ก็ปกตินะแต่จะส่วนมากก็จะเป็นหุ้น tech หุ้น เอ ไอ นะครับ การบินนะครับ บรรทุกรถบรรทุกนะครับ พื้นฐานเลยสายพื้นฐานอย่างการการสื่อสารนะครับแน่นอนแหละพื้นฐานมากๆนะครับ เพราะว่าทุกคนมันมีโทรศัพท์เนาะ ซอฟต์แวร์นะครับ นี่ผมชอบมากเลยนะ ผมชอบ นี่อันที่แปด ไม่ใช่อันที่แปดสิบแปดนะครับ เป็นคาสิโนนะรีสอร์ทคาสิโนนะครับ อย่างที่บอกก็คือต่างประเทศเขามีคาสิโนที่ถูกกฎหมายนั่นเองนะครับ เป็นไงโอเค เดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กราฟกันนะครับ ไปกันเลย อ่ะ ซึ่งเราจะเห็นจากที่เขา drop ลงมานะครับ drop base แล้วก็ drop นะ ตัวที่ drop นะครับ แล้วก็แรลลี่ขึ้นไปนะโซนที่เขาเป็น drop เขามีการ sideway นะครับ แล้วก็ทำ ดี บี double bottom นั่นเองนะครับ ก็คือมา retest แล้วก็ไปการที่เขา retest เนี่ยเห็นไหมชัดเจนมากนะครับ หุ้นเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ค่อยถอดไส้เหมือนอาร์ forex นะครับ เป็น พี เอ buy นะครับ เป็น พี เอ buy ซึ่ง พี เอ buy ก็จะมี rally นะ rally ขึ้นไป แล้วก็เป็น base ก็คือพักตัวก่อนนะครับ พักตัว พักตัวเพื่อกลับหรือว่าไปต่อ นั่นเองการความหมายของการพักตัวนะ พักตัวอันนี้ไปต่อก็แรลลี่ขึ้นไปนะครับ คราวนี้เรามาวิเคราะห์ในจุดที่เราจะเข้านั่นเอง แน่นอนว่าหนึ่งเดือนนะกว่าที่เขาจะปิดแท่งเดือนได้เนี่ย มันต้องมีการ sideway ใน time frame เล็กนั่นเองนะครับ เราจะมาดูโซนนี้ ขยายใน time frame week ก็จะเห็น รายละเอียดมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็จะมีอ่า equal high นั่นเองนะครับ equal high เรามาไล่ดูนะ ตรงนี้ <coughs> equal low นะครับ ก็คือปกตินะ high low และ high ที่สูงกว่า และต้องทำ low ถึงจะไปได้นะครับ แต่ เขา drop ลงมาเพื่อ break out หรือทำลายโครงสร้างใน equal low นะ high low ตัวนี้ดังนั้น มันก็จะเกิด BOS ไปเรื่อยๆนะครับ lower high นะครับ กดลงมา BOS นะครับ แล้วก็กดลงมา BOS เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เป็น down trend คราวนี้เราจะไปดูใน time frame day ว่าเราจะหาจุดเข้าขาขึ้นได้ยังไงนะ ขาขึ้น อันนี้เราจะรวมเป็น เป็น week แล้วกันก็คือมัดรวมแท่งเทียนให้มันเป็น week แต่ว่าจะเข้าไปดูในรายละเอียด time frame day นะครับ อ่า จุดที่เป็น swing lower high นะครับ กด BOS ลงได้นะครับ โซนนี้ BOS ลงได้ ดังนั้นเวลาโยกขึ้นไปเนี่ยต้องคนขา buy buy สั้นได้นะ แต่ต้องปิดตรง high นะครับแล้วก็ BOS ลงแบบนี้นะครับ จุดนี้จุดที่เขาทำ ดี บี นะ ดี บี minor นะ minor คือ ดี บี เล็กนั่นเองนะครับเขามีการ CHoCH นะพอ CHoCH เสร็จเนี่ย ตรงนี้มันน่าซื้อไหมน่าซื้อนะครับ น่าซื้อแล้วก็เราก็ช้อน ดี ซี เอ นะครับถ้าช้อน ดี ซี เพราะว่าอะไร เพราะว่าขา คนเทขายเนี่ย มันมีน้อยละราคาที่เขาจะเทขายนะครับ มีน้อยลงละก็คือของมันเริ่มหมดนั่นเองนะของมันเริ่มหมดดังนั้นเราสามารถหาจุด หาจุดซื้อได้นะครับ อ่าตัวนี้ สาเหตุที่ขยายเข้ามาดูใน time frame day นะครับ ก็จะเห็นจุดที่เขา CHoCH นะครับทำไมจุดนี้ถึงเป็นจุด CHoCH เกิดจากเขาทำ low ถูกไหมทำ low ที่ต่ำกว่าเอาอย่างนี้ time frame เล็กนะครับ อันนี้หลายวันมากเลยนะ ตัวนี้เขาทำ low ที่ต่ำกว่า low นี้นะครับ high swing high แต่เขาไป retest นะครับ ไป retest ทำเป็น equal equal high นะครับ ก็คือขึ้นไม่ได้นั่นแหละนะครับ แล้วก็มา retest ที่ ที่ low นะครับ ที่ low ก็ low นะ แล้วก็ขึ้นไปได้นะครับ จุดที่เขาขึ้นไปได้ก็คือจุดที่มันเป็น จุดย่อนะ จุดย่อที่ ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ย่อแล้วก็ breakout ขึ้นไปได้ ซึ่งไป breakout equal high หรือไป CHoCH นั่นเองนะครับเพราะเกิด CHoCH มันก็ต้องไปต่อ ถ้าไปต่อเนี่ยต้องเป็น BOS นะครับพอเกิด BOS เสร็จเนี่ยรอย่อนะไปต่อ นะครับ จริงๆเขาจะรอที่ BOS นะครับ รอที่ BOS จุดที่ BOS นะครับ รอย่อและไปต่อแบบนี้นะครับตอนนี้เราก็มาลุ้นเอาว่า เขาทำ high ที่สูงกว่าได้ไหม เวลาที่เขา BOS เสร็จนะ เรารอให้กราฟมันย้อนลง แล้วก็อันนี้เขาทำ high ไม่ได้นะครับทำ high ที่สูงกว่าไม่ได้ ดังนั้น กราฟมันเลยวิ่งลง นะครับ เพราะมีการเทขายโซนนี้อยู่นะครับ มีการเทขายอยู่นะ จากนั้นเขาก็ต้องมา retest ที่ด้านล่างเลยทำไมไม่ retest ตรงนี้ เพราะทำ high ที่ต่ำกว่า นะครับ คนเขาลังเลนะว่า เศรษฐกิจมันไม่โอเคแล้วนะ ถ้าเขามา เขาเรียกว่ามา CHoCH ตรงนี้ได้นะ มันไม่เชิง CHoCH หรอกมันมันมา breakout นะครับ มันมาทำลายโครงสร้างขา buy นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ติดดอย เขาไม่ติดดอยได้นะครับ ดอยกลางเทรนนะ ตรงนี้ก็จะเกิดเป็น drop base และ drop นะครับ base เราต้องจำตรง base ให้ดีๆนะครับ ตรง base นี้มีความสำคัญนะครับ ดังนั้นกราฟมันเลยต้องวิ่งลงมาข้างล่างเลยนะครับ มา retest ที่ต้นน้ำนะครับ ต้นน้ำตรงนี้ที่เขา buy ขึ้นไปแล้วปิดทำกำไรนะครับงั้นต้นน้ำก็จะ buy ขึ้นไปใหม่ เพราะว่าเขามีการ เขาเรียกอะไรกำไรนะครับ เขาได้กำไรนะครับ ก็เก็บของพอเก็บของแล้วก็ดันราคาขึ้นนั่นเองนะครับ เรามาดูโซน base โซน base โซนที่เขา breakout lower lower high ไปได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือโซนนี้ breakout ขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็โซนนี้ โซนนี้สามารถ breakout lower high หนึ่งขึ้นไปได้นะครับ เห็นไหม ดังนั้นเวลาที่กราฟย้อนมาตัวนี้เป็น supply นะครับ เป็น supply ถามว่าย้อน ย้อนตรงไหนได้บ้างนะครับ ก็จะย้อนตรงนี้ตรง base แล้วก็ตรง base ตรงนี้ ถ้าถามว่าทำไมเป็นตรงนี้อ่ะตรงนี้มันมีการเทขายนะครับ แต่มีการผลักดัน buy ขึ้นไปหรือมีใส่ order buy ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้นะพอลงมาปุ๊บอ่ะมีคนใส่ order buy ขึ้นไปเลยนะครับ เป็นการ breakout นะครับ ดังนั้นเราก็เลยต้องรอราคาที่โซนนี้และโซนนี้ แต่ปรากฏว่าเขามาที่แค่ตรงนี้เองนะครับ ตรงนี้มันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ย่อมาแค่นิดเดียว ตัวนี้เป็น base major นั้น base minor นะครับ base major นะครับ ดังนั้น เราจะไปหา supply supply ที่แข็งแรงนะครับ ก็วัดอันนั้นแหละ พร้อมกับ วัดอ่า Fibo extension นะครับ ว่าเขาจะขึ้นถึงไหน ก็ผมเล็งไว้ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะแข็งแรง เพราะว่าส่งกราฟไปบอร์ดได้นะครับส่วนที่เขามีการเทขายนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นจิตวิทยาว่า จุดนี้ต้องย่อ เพราะว่าอะไร มีคนเทขาย swing สอง swing swing low high นะครับ เราจะให้เขาย่อ บริเวณนี้ย่อที่ สามสิบแปดจุดสองห้าสิบ ประมาณนี้อยู่ที่โซน base major นะแต่ผมต้องรอย่อนะครับในอนาคตตอนนี้ผมไม่ buy ต่อละนะครับ ก็ถ้าย่อแล้วไปต่อเนี่ยมันคุ้มกว่ารอนะครับ ระหว่างที่เรารอนะครับ เราไปหา อี ที เอฟ ตัวอื่นว่าเขาย่อถึงไหนนะครับซึ่ง อี ที เอฟ ผมเนี่ยมี สิบสาม ตัว ซึ่งจะวิเคราะห์แบบนี้ไปเรื่อยๆ รอให้เขาย่อแล้วก็ไปต่อนั่นเองนะครับ ก็จบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ